เรามี 6 ความเชื่อที่เกี่ยวกับโชคลางในวันตรุษจีนมาฝากกัน จะมีเรื่องอะไรบ้างไปดูกันเลย 1. หากคุณร้องไห้ในวันปีใหม่ คุณจะพบเจอเรื่องเสียใจไปตลอดปี คนจีนเชื่อว่าการร้องไห้ในวันขึ้นปีใหม่เป็นเรื่องที่ไม่เป็นมงคล จะทำให้พบเจอกับเรื่องที่เสียใจตลอดทั้งปี ดังนั้นวันตรุษจีนควรทำจิตใจให้เบิกบาน ยิ้มแย้มเข้าไว้เพื่อความเป็นสิริมงคล 2. การแต่งกายและการทำความสะอาดร่างกาย มีความเชื่อว่าการสระผมในวันตรุษจีน เปรียบเสมือนการล้างความโชคดีออกไป ดังนั้นควรหลีกเลี่ยงการสระผมในวันตรุษจีน 3. บุคคลแรกที่พบเจอมีผลกับโชคลาง ในวันตรุษจีนมีความเชื่ออีกอย่างหนึ่งว่า ผู้ที่พบเจอเป็นคนแรก และคำพูดแรกที่ได้ยินในวันตรุษจีน มีความสำคัญมาก มีผลในเรื่องของโชคลางตลอดทั้งปี 4. ห้ามเข้าห้องนอนผู้อื่นในวันตรุษจีน การเข้าห้องนอนผู้อื่นในวันตรุษจีน ถือเป็นโชคร้ายมาก ไม่ว่าจะเป็นการเยี่ยมคนป่วย หรือไปหาคนทั่วไป ให้นั่งรอที่ห้องรับแขก ห้ามเดินเข้าไปที่ห้องนอนเด็ดขาด 5. ไม่ควรใช้มีดหรือกรรไกรในวันตรุษจีน เป็นเรื่องโชคลางอีกอย่างหนึ่งเชื่อกันว่า การใช้กรรไกรหรือมีดในวันตรุษจีน เปรียบเสมือนการตัดความโชคดีออกไปจากชีวิต 6. วันตรุษจีนกับความเชื่ออื่นๆ สำหรับคนที่เชื่อโชคลางมากๆ ก่อนออกจากบ้านเพื่อไปเยี่ยมเยือนเพื่อนหรือญาติ อาจมีการเชิญซินแส เพื่อหาฤกษ์ที่เหมาะสมในการออกจากบ้าน และเส้นทางที่จะไปเพื่อความเป็นสิริมงคลค่ะ โดยชาวจีนตระหนักดีว่าการปฏิบัติตามขนบธรรมเนียมมาแต่เก่าก่อน เป็นการแสดงถึงความเป็นครอบครัวและเอกลักษณ์ของตนเองค่ะ